บรรยากาศท้องไร่ท้องนาครับพี่น้อง มองพื้นที่เลี้ยงงัวปล่อยงัวนะครับ สี่ไร่ นะครับผมก็คอกงัวนำ นะครับมองที่อยู่ที่พักนะครับอยู่ติดติดกัน แต่ว่าคอกงัวก็แยกเป็นต่างหากนะครับ เมื่อนี้นะครับผมวันที่ สี่นะครับผม วันที่สี่ลืมวันที่แล้วพี่น้องนี่ครับเริ่มว่านเขาแล้ว นะครับทองไห่ทองหน้า น้ำกระแห้งนะครับผมเดือนพฤษภา ปีนี้หกแปดนะครับปีหกแปดนะครับผมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับงัวกับปล่อยไปเลี้ยงนะครับพื้นที่ ปูนนะครับประมาณสองกิโลนะครับย่างไปเลี้ยงปูนทางหลังปูนครับผม พื้นที่ ฝากพี่น้อง ติดตามเด้อครับ ติดตามเนี่ยนะครับ นี่ พื้นที่เกษตรกรเลี้ยงวัวนะครับ เมื่อนี้นะครับไปเรือตัวเดียวครับพี่น้องนะครับงัวสิบห้าตัว นะครับ พื้นที่อันนี้เราต้องเอาออกเด้อพี่น้อง คอก ยูคานะครับเฮ็ดคอกยูคานะครับอันนี้ผมกวาดออกแล้ว นะครับเมื่อนี้ก็สีได้เมี่ยนขี้กวาดขี้ออก ไปใส่ทองไห่ทองหน้าใส่ยาง นะครับใส่สวนหญ้านะครับผมนี่ นี่ก็มี บ่อมองกินน้ำมันพร้อมนะครับพี่น้อง นี่พื้นที่ ต้องมีซ่องไว้ด้วยครับประจำคอกน้ำนี่ครับ มองนี่สิไถปลูกกวานหญ้าลูซี่ครับตัวนี้ กันไว้นะครับมันหลายปีแล้วครับหญ้ามันบ่ขึ้นเขาก็ต้องว่านใหม่ นี่ครับพื้นที่ อันนี้วัวแขะโบนัสนะครับวัวแขะ เพิ่นไปน้ำมูบ่ได้ดอกนะครับผม อ้วนขึ้นแล้วนะครับกินห้ำ นี่ครับก็เล่มหญ้าดีได้ครับหญ้าเขียวอยู่มองนี่ นะครับตรงนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับผมมอง เอา น้ำนะครับเฮ็ดมอง มองน้ำนะครับตรงนี้ไอ้น้ำกินงัวนะครับเวลางัวเข้าไปนะครับบ่จืนปีที่แล้วจืนนะครับก็เลยเฮ็ดออกมานะครับผม ออกมาสีบ่จืนนะครับยามฝน นี่ มันจะแฉะนะครับผมเวลางัวเข้ามากินน้ำ นะครับเฮาก็เฮ็ดออกมาพอดี งัวเข้ามามัน บ่แฉะนะครับพี่น้องปีกายนี่โอ้ย ลำบากนะครับผมนี่ งัว พื้นที่นะครับเฮาก็เฮ็ดเป็นคอกเป็นคอกไผ่คอกมันเด้อครับพี่น้องแต่ละตัวแต่ละตัวแต่ละโคมนะครับแต่ละแม่เฮาก็เฮ็ดคอกไว้ นะครับคอกไว้ กั้นคอกไว้นะครับ กั้นเพื่ออย่างเพื่อว่าเวลากินเฟืองนะครับมันจะบ่ญาติกินหญ้ากับบ่ญาติกันนะครับมันจะได้กินเต็มที่นะครับผมแต่ถ้าเฮาบ่บ่กั้นนี่มันสิ ชนกันนะครับงัวนะครับมันห่วงแนวกินนะครับเราก็กั้นคอกไว้นะครับ พื้นที่ คอกนี่กะเอานะครับ ประมาณสองเมตรห้าสิบนะครับประมาณนี้ ความ ความยาวนี่แล้วแต่เฮานะครับแต่ว่าของผมนี่เอ็ดยาวไว้นะครับเพื่องัวยางแน่นะครับผมตรงนี้ นะครับผมปกติถ้างัวขุนเลยนะเขาเจ้าเฮ็ดคอก บ่บ่ยาวนะครับบ่กว้างนะครับเพราะว่าเฮาขุน นะครับตรงนั้น นี่ครับ พื้นที่ นะครับในการเลี้ยงงัว แถวทั้งพุ่นนะครับเวลาเฮาเขาเกี่ยวเขาออกเมิดเด้อพี่น้อง ปล่อยงัวเลี้ยงโอ้ยสนุกเลี้ยงเด้อครับผมนี่ พื้นที่นะครับผม งัวอยู่นี่นะครับมีอยู่สามเจ้าบาง สามเจ้านะครับของผมมันหลายกว่าหมู่ <laughs> เลี้ยงงัวมองนี่นะเออสิบห้าตัวแต่ว่าของบางเจ้าก็สามตัวสองตัวแบบนี้ครับแต่ว่ามีอยู่สามเจ้า นะครับแต่ว่าพื้นที่เลี้ยงหลายนะครับผมตัวนี้ นี่ครับบรรยากาศนะครับน้องโบนัสก็เล็มนะครับหญ้าเขาเริ่มเขียวแล้วนะครับกินลงไปครับพี่น้องนะครับผมยามฝนนี่หญ้าหลายแต่กินหญ้าอ่อนหลายบ่ได้นะครับ เพราะหยัง คือว่า งัวมันจะขี้ไหล ขี้ไหลแล้วเอ็ดให้งัวมันผอมนะครับผมเราต้องมีไอ้ฟางนะครับปีนี้ผมก็อัดฟางไว้ นะครับนี่ สีเครื่องเลยได้พี่น้องเลยนี่งัวมันหลายตัวนะครับ เดี๋ยวยังสิเอา ซื้อเฟืองเข้าอีกอยู่นะครับผมนี่ ให้มีเงินก่อน <laughs> นะครับผมนี่ก็พื้นที่นะครับผม พื้นที่นะครับอันนี้ก็เป็น เถียงหน้าน้อยๆนะครับพออยู่พอเศร้านะครับผมนี่ปลูกไว้ นะครับเป็นดินทรายเด้อพี่น้องอยู่นี่นะครับบ่แม่นดินเหนียว ดินทรายเพิ่นก็ปลูกหยังก็บ่ค่อยอยากขึ้นแน่ก็เลยเฮ็ดเป็นหม่องปล่อยงัว นะครับผมแต่ก่อนเป็นที่นานะครับแถวนี้ นะครับผมโอเคครับสวัสดีเด้อครับสวัสดีครับสวัสดีครับ